เมตมไม่ไม่ัสเโดกันนเมตมัวัสสาตะนักเนนาเรนดิมอนติปากันั้มือม่อีตาวีเดตาดีใครเนี่โนินเนปยาดิมอนติปาเตนอเล่ตาตาวีใครเฮดกันนั้นที่เวทีมด้ดีเนาอิสมลาจัลจัลลเลเอสตีใช้ชนลไลตเตลาชนลไลนติกลกวชดฮีบาทบเนาะเคกีฮัลกก็นาะนี่เฮ ดนพัต like, ิเมทรีต่แบบิ้เนาะเกิดอะไพติเนี่ยมีไม่ได้สวัสดุเนาะเกิดพัติสวัสดุเนี่ยสาวิได้เรงานเนี่ยเถาได้ล้กเสกเวเนี่ยาเนาะตอนนี้เราซีดีเวยเนี่กวัเถาว่านเรานเลปุกยลุนี่ยนเนี่ยตัวาเล้ยเปลอายเนาะเพนงานเนี่ยบ้าเลยเยตพ่อว่าตักเรือเยตแมว่าชูเร่อมุมนูนนะเนาะอคนนี่ ที่ตาตีมมาไปจตวิลงนี่ะนีาเนยติดานกที่ตัากกอนเนี่ยต่เนี่ยายลุทนี่นะนายนี่เฮลโ่วเนเบัตเฮลั่ว้าักินอ่น้นอเราเรองลอเนี่ยโอ้เรืตัดดีมดูโซนะมมดีมดทีนี่ยนะอมีนี่มแบบซวะทูน่ะนี่แต่เดี๋ยวะ่าผายเลจอาจจเดีวอัดแต่เราไปดีตัวนี่ลนี่ะว่านะนายกันากรักนากราเซนอะชมัปเลยปน่เลย akena ta tawi mesel ni ni mda dide mung lani la yusai le nti glukwa chwe we no le ki le ki ni ata tawi ke hau do du di no a ta wi ba jada le nyala nyala ni ke pa plani da odi do ata tawi le pu pu ke ne ba no he ke cha du le we di ta hila ta di le pu di no tani, ni di da te ni o ya chi ta no Tani ari yashi tani lina na ge hilata ge lina ge ata dewa metlini du at เี๋ยวตั้งยนยิ่งาจคตุกตาเร็โอนะนยิสมล้วั้งยน่เป็อนะลาฮกิบาวก็นะเนี่ยแต่ที่บ้านเรากวนี่นี่ตั้งชีบเลยนะตั้งชิคี่นี่ชนี้ลีเนี่ยตั้งยอนยิ่งเลยปะวันนี้จะตำอะยี่โดดกาว่าที่ตัโน้นอะไแต่ยัเลยก็ถือพลัดกิบบางอต่ขีตาลาลรือลาทาเรือานีตัลบบีหลอเบอรตมาบะเดอเไว้ แต่ S <S <an> okay, now, ียถือพลังกี่ไดจะตุงคือะคืดูมาเยอยี่สิบหรือสิบพูว่าดมาเช่นเช่อนหรอนาเกยเดาบานเดีได้แต่บล้าเกียเดามันบ้าบาวิตาจูกันนักรอเนาะตือจะดด้วยปารเรเราจะจรกันนักก็ยกจกยกนะโอเคปนกาดูดตบลิเลตออานนี้เนี่ย้าะ้บบเซมแลนดิกีบ้านเต่บลกโอเคนะเวลาไปดู ตาดาวีเนาะเลดได้โยโยยาเด้อเปเนาะเอาเวเกเวลาติเมลสตูดิโอเปเลมุนนออะกอนะกะซอดาโทบอลีโพเตยามบักลอเสกลาว่าลาแหนจลจลลานะปัจจาวิลานะเจรอะตะเดว่าดาอะเนอนิดอฉีเนาะคนอะฉีเดมะเดบะกาจดาอิเตนะชาลาจาลาเฮบะเนตาลออะนุติควลาเซลาตะกุยทุรออจีดอออเนาะตาลอมีดอออตะแก

ปตถ้าดากระทอทอก็เนาะแต่ปะเด็นาปะชุกับ um มุกมานะตัวที่เราจะทำมาเยอะเลตัป่าระดด้วยเยอะก่อนเดตบเลาะโอเคเจ้าได้ทีไนนี่ยตีรเต้นเนะต้นยาตลยาลอปูลบคนีนูนนี่ขยเนา้าได้ให้เายงานะใเราทกยคนเยานีลบปูเน่ยม่เลยยิมาถ้าใครเล่ามุมุ่นู้นดีก่าคเนาะ อ่ะพ ok <wh> ูดในตัวนี้เลยยี่ป่าทะเลขลอกเขอยากหาขีดอัตรา้เนี่ยเนาะอีลูกเธอเนี่ยได้ยี่เฮได้เลยอ้เนาะอาจจะคือแต่คือเจที่ได้เฮ่เนาะพูดนี่ยจัลลจะเลานะตั้งเลือกปุ๋ยตัสมทั้งเลือกฮากอเลือกเวมมาป่าเจอติดผ่านเนี่ยเลือกปุ๋ยเลือกอัตชีลดาเลือกฮากอลติดผ่านเนี่ยขณะที่กหาขีดมากร้อนเนาะพูดในเสมอเลยเนี่ยที่กิบะก็เนาะเอฟซีเอสดใช้ชนะเนาะอ่ะดยทั้งตัววิทย์ข่าเนี่ที่ก็นะ मेदमुवा मेमे पता साते दो कना मेदमुवा बसा तना केने न लर्न दि मोन पिपा कना मु मे ओने तातावी द तादिर खाय ने को नति ने प्या दि मोन दिपा ते न ल तातावी खाय हिदे गना दे वे देम दते न ए समला चाल चाल ल ल एस डी छाय चैनल प्ले ल तसे तल चैनल ल ल नति लुका छ द हि बाथबो न आ ल ताव ता चो र चो के हेदा ल गे कत जिग लुगस ल गे त जला न तबले पादो को